ว้าว กระทะทองใบนี้สวยงามสุกปลั่งน่าใช้จังเลยค่ะ ทำอย่างไรที่จะให้เสมือนว่าเรามีกระทะทองใบใหม่มาใช้งานในการทำขนมทุกๆครั้งเลย แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องซื้อกระทะหลายใบนะคะ ใช้ใบเดิมนี่แหละค่ะ ทำความสะอาดด้วยวิธีง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยที่ malamo kitchen นะคะ วันนี้จะชวนมาขัดกระทะทองเหลืองที่เราใช้ทำขนมใบนี้นะคะ ตอนนี้เขาหมองค่ะ มีคราบดำๆติดนะคะ เราจะแปลงโฉมกระทะใบนี้ให้ออกมาเหมือนได้กระทะใหม่ใสปิ๊งด้วยวิธีการง่ายๆเพียงไม่กี่นาที เดี๋ยวไปดูวิธีการกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ขัดเพื่อแปลงโฉมกระทะมีแค่นี้เองค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูกลั่น 5% ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำยาล้างจาน ฝอยขัดหม้อ แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการกันเลยนะคะ เราจะใส่ถุงมือนะคะ กลิ่นน้ำส้มจะได้ไม่ติดมือค่ะ เทน้ำส้มใส่ลงไปเลยนะคะ พอแล้วค่ะ ตามด้วยน้ำยาล้างจานค่ะ ไปลงมือขัดกันเลยค่ะ ขัดตรงหูกระทะด้วยนะคะ เปิดน้ำล้างออกเลยนะคะ เราใช้เวลาไปแค่2นาทีเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สะอาดเงางามสุกปลั่งเหมือนได้กระทะใบใหม่เลยใช่ไหมคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ กระทะทองเหมาะในการใช้ทำขนมประเภทกวนหรือขนมประเภทน้ำๆมากเลยค่ะ เพราะมีคุณสมบัติในการกระจายความร้อนได้ดี ทำให้ความร้อนไปได้ทั่วถึงทั้งกระทะ ร้อนเร็ว ไม่ติดกระทะด้วยค่ะ ผู้ที่ชื่นชอบในการทำขนมลองหาซื้อมาไว้ใช้งานดูนะคะ มีหลายขนาดค่ะ สำหรับใบนี้เป็นขนาด 18 นิ้วค่ะ ใช้งานมาหลายปีแล้ว คุ้มมากๆเลยค่ะ การทำความสะอาดด้วยวิธีนี้ช่วยให้กระทะสะอาดเหมือนใหม่ทุกครั้งที่ใช้งาน วิธีการก็ง่าย กลิ่นก็ไม่ติดมือนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ malamo kitchen ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ